เอาแบบธงแดงโบกสะบัดเลยนะ
เดี๋ยวเขาจะยกล้อโชว์ไงพี่
เอาแบบหามพี่ขิมออกอะ
เอางั้นเลยเหรอ
เออแบบเขาต้องหามออกอะ
โอ้โห
โรงพยาบาลมารออะ
โอเคครับเรามาอยู่กันกับ Aprilia SR-GT200 ตัวสปอร์ตนะฮะวันนี้เราจะมาลองขี่ตัวสปอร์ตกันดูแม่ เท่จริงๆหล่อจริงๆตื่นเต้นมาก ไม่เคยขี่เดี๋ยวโอเคขึ้นก่อนฟึบ มาฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองขี่ดูไม่รู้จะได้ขี่ตอนฝนตกไหมมาดูกันในส่วนของท่านั่งกันก่อนดีกว่านะครับท่านั่งเนี่ยจะเป็นท่านั่งเหมือนสกูตเตอร์ปกติทั่วไปเลยนะครับเวลาเราเมื่อยนะครับเราสามารถ เปลี่ยนนะครับตำแหน่งที่ไว้ขาเราได้นะครับจะไว้อย่างนี้ก็ได้หรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของคนซ้อนเนี่ยคนซ้อนนี่เดี๋ยวผมลองขยับเป็นคนซ้อนให้ดูนี่วิธีเปิดเท่มาก นี่นะครับ เปิดสองข้างนะครับ คนซ้อนนี่จะเป็นเบาะแบบสูงขึ้นหน่อยนะครับนั่งก็จะสูงๆหน่อยวิวจะประมาณนี้หมวกคนขับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากนะเอาขาตั้งคู่ขึ้นแล้วนะครับ ก็ความสูงนี่ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ คือมันก็เกือบมันก็เกือบเต็มเท้านะขยับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันมันแคบกว่าด้วยนะฮะโอเคสตาร์ทดิ อ่าสตาร์ทแล้ว อ้าแน่ ครับปรับกระจกก่อนเออกระจกเขาปรับง่ายกระจกเขา เอ่อลื่นดี <laughs> ผมชอบนะบางคันนี่ปรับยากนะคันนี้ปรับง่ายมากเลยดุกดิกดุกดิกอืมอืม นี่อะไรอ่ะ อ๋อ auto start stop อืมโหมด โหมดโหมดอ๋อโหมดมันก็จะเปลี่ยน ตรงนี้แทนนะ average เท่าไหร่ max speed เท่าไหร่ กี่โวลต์ อันนี้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ไปครับไป ปิดชิวก่อน โอเค เรามาดูในส่วนโอ้โหน้ำหนักนี่เบาโอ้ยพลิกง่ายว่ะ นั่นนะนี่ครับนั่นแน่นั่นแน่อ่า ฮู้ ลงดิลงดิลงดิไปดิไปดิ นี่ครับด่านแรกสลาลอมครับ ชึบ ชึบ ชึบโอ้โหพลิกง่าย เอาลองดู ปุ๊บจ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 ุ๊บโอ้โหช่วงล่างเขา สุดจริง อ๋อ ไหนเทโค้งดิชึบ ชึบพลิกรถง่ายพลิกง่ายมาก โอ้ยเฮ้ยขี่หนุกว่ะ หนุกว่ะหนุกว่ะอัตราเร่งเขาเขาจัดนะอัตราเร่งเขาดีมาก นี่ลองโค้งนี้ดูฟืบ โอ้โหอัตราเร่ง รถพลิกง่ายมาก คือคือไม่เคยขับรถคันไหนแล้วมันรู้สึกสนุกขนาดนี้นะสกูตเตอร์เล็กอย่างเงี้ย เออ ราคาไม่แรงนะ โอ้โห ไม่ โค้งโอ้โหเบรกเขาก็หนึบนะครับเบรกเขาอยู่นะครับ ฟึบอันแน่ ถอยไปเออแหละอีกสักรอบอีกสักรอบ ไปครับไปโอ้ ใช้ได้ใช้ได้ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าบิดแรงอ่ะ เดี๋ยวคว่ำอ่ะ <laughs> โอ้โห ขับไม่รอกันเลย วู้ ด่านสลาลอมครับสลาลอมอีกสักรอบดูสิเป็นยังไง ชิบ ชิบชะแน่โอ้โหมาดูกันช่วงล่างครับตึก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 โอ้โห โอ้โห ช่วงล่างเขาถือว่า คือถ้าคุณเจอถนนเมืองไทยคันนี้ผมบอกเลยตอบโจทย์มาก เกิน เกินจริงๆเลยคือแบบ feeling คือมันแบบเฮ้ยช่วงล่างอะช่วงล่างไม่ธรรมดานะผมพูดเลย ถนนคูขระเมืองไทยนี่โอ้รูดได้เลย ไม่ห่วงเลยเยอะ เออ สุดตีนจริงไหนลองดูนี่ดิ เบรกดิเบรก แน่ เออ เอออะไรวะชอบอ่ะชอบความที่มันไม่มี เอ บี เอส หลังอ่ะ ชอบความที่มันมีแค่ เอ บี เอส หน้าแล้วมันแบบเฮ้ยหลอกรอได้ เฮ้ยมันใช่มันสไตล์เนี้ย มาสลาลอมสักรอบไอ้ชิบอาจะจะจะ มาลองฝั่งนี้บ้างครับช่วงล่างเป็นยังไงเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย อย่างแตกอย่างเนี้ย ช่วงล่างเขาว่าสุดจริงนะเว้ย เออ โอ้ยเดี๋ยวเราลองไปรูดช่วงล่างแบบช้าๆดูกันรอบหน้านะฮะว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างโอ้โห เฮ้ยชิบหาย จะเออนี่ครับไปต่อครับอ่ะโค้งนี้ครับพับไปเลยเอาหูเช็ดพื้นเลยเดี๋ยวตีนยันก่อนเดี๋ยวคว่ำเทเยอะเกิน น่า ไปอ่ะไปไปไป เขาขี่กันไม่รอนะข้างหน้าเนี่ย รีบไปไหนกันเนี่ยรอด้วยมาเดี๋ยวรอบนี้เรา จะลอง นะครับสลาลอมอีกสักรอบดูนะครับ ไป คือผมพูดเลยว่าช่วงล่างเขาสุดจัดประหลัดบอก นี่ครับปั๊บอ่าน มาเดี๋ยวเราลองดูช้าๆดูดิว่าเป็นยังไง นี่อ่านี่ช้าๆอืมอืมก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่เลยนะ ถือว่าซับแรงได้ดีเลยดิบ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 สักหน่อยว่ะ นี่อ่าดิบได้โอ้ยชิบหาย ดิบได้ด้วย อะไรครับเนี่ย ไปครับไป เนี่ยดิฟดิฟดิฟโชว์ ดิฟโชว์อ่ะ ไปทีนึงเออแหละ สักทีมันจะอืมขาตั้งขูดนะครับโอ้โห สนุกนะ เหนื่อยวะเหนื่อยพูดมากไง นะ เอ้ยเบรกเขา ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ พับซ้ายเฮ้ยชับอม แหม ไปครับอืม ซื้อกับข้าวที่บ้านก็โอเคนะ ชอบล้อหลังอ่ะชอบเบรกหลังอ่ะไม่มี เอ บี เอส อ่ะ อ่าสลาลอมสักที เข้าทางนี้เอ้ยชิบอ่ะชิบอ่ะ ไปครับไปไปไป ชิบชิบ รู้สึกดีจริงๆเหนื่อย ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วล่ะสมรรถนะของเจ้า Aprilia SRGT สองร้อย นะครับสปอร์ตนะครับตัวนี้ตัวสปอร์ตคือมันต่างกันแค่ของแต่งนะครับสมรรถนะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ไม่มีอะไรต่างกันมากนะครับโอเคผมก็ประทับใจนะ ประทับใจนะกับคันนี้คือแบบ มันมันมันเป็นสกูตเตอร์สองร้อยที่ขับสนุกอะใช้งานชีวิตประจำวันได้ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันไม่เยอะด้วย เออโอเคโอเคโอเคถือว่าโอเค ไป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  คือมันก็ หมอบทำไมวะโดยรวมเลยนะ เต็มสิบผมให้สิบนะไม่ได้อวยนะครับคือ มันเป็นรถคลาสสองร้อยนะ ที่เรียกว่า ใช้งานชีวิตประจำวันก็ได้ลงสนามก็ดี สนุกอยู่สนุกอยู่ นะลองลองลากล้อสักรอบดิ เย้ดิบได้ ชิบหายเอ้ยเดี๋ยวคว่ำ โอเคว่าถือว่าโอเคนะ โอเคเลย
สรุปโดยรวมนะครับสำหรับ Aprilia SRGT สองร้อย นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่เหมาะสมกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะสภาพถนนในกรุงเทพมหานครที่ค่อนข้างขรุขระนะครับหรือจะเป็นออกทริปทางไกลอันนี้ก็เหมาะนะครับด้วยความที่ว่าตัวช่วงล่างเขาเนี่ยสามารถซับแรงกระแทกนะครับได้ดีนะครับจากด่านที่ผมขี่ในการขึ้นลูกระนาดนะฮะก็จะเห็นได้ว่าวิ่งมาเร็วๆหรือวิ่งช้าๆนี่แทบไม่ต่างกันเลยคือซับแรงกระแทกได้ดีมากนะครับส่วนเรื่องของน้ำหนักรถเนี่ยผมประทับใจมากเพราะมันเบาเบาไม่พอนะครับความกว้างของตัวเบาะเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับทำให้เท้าเรานะครับถึงพื้นทั้งสองข้างเลยนะครับอัตราเร่งเนี่ยก็บิดติดมือมากนะครับบิดก็เด้งเร่งก็ลอยนะครับส่วนเรื่องระบบเบรกนะครับที่เขาให้ เอ บี เอส ที่ล้อหน้ามานะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะส่วนมากรถเล็กนะครับเวลาล้มกันอาจจะล้มเพราะเบรกหน้าเบรกหน้าเนี่ยเวลาเราเบรกแรงๆปั๊บมันจะชอบพับเลยถ้าไม่มี เอ บี เอส นะครับแต่ทีเนี้ยเขาให้มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากกับเรทราคานี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับยังไงนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BikerBuffet ข้างล่างด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะจะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าใครไม่ได้รับชมคลิปรีวิวของ Aprilia SRGT สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก็สามารถรับชมต่อได้ตรงท้ายคลิปเลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ